ที่ 322 ทีมอสูรพยัคฆ์ทมิฬ ข่าวที่ว่าทีมชเร็กกำลังจะต่อสู้อีกครั้งในไม่ช้าก็แพร่กระจายไปทั่วเมืองจื่อเฉิง โดยเฉพาะในหมู่ข้ารับใช้บางกลุ่ม ในการต่อสู้ที่แล้วทีมชเร็กเอาชนะทีมอสูรนักดาบซึ่งเกินความคาดหมายของทุกคนจริงๆ ที่สำคัญกว่านั้นทีมชเร็กได้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งเหนือจินตนาการต่อผู้ชมจำนวนมากในการต่อสู้รอบนั้น แต่ในขณะเดียวกันในการต่อสู้รอบนั้นทีมชเร็กก็โดนโจมตีอย่างหนักเช่นกัน นี่ผ่านมาครึ่งเดือนกว่าๆเองพวกเขาหายดีและสามารถเข้าร่วมการต่อสู้อีกครั้งได้แล้วหรือ แน่นอนว่าสำหรับมนุษย์นี่เป็นข่าวดี ยังไม่ต้องพูดถึงการต่อสู้รอบที่ 5 อย่างน้อยตอนนี้ก็พิสูจน์แล้วว่าทีมชเร็กยังคงไม่บุบสลาย และเป็นไปได้ที่จะเข้าร่วมอีกครั้ง ภายใต้การโฆษณาชวนเชื่อโดยเจตนาของสนามกีฬา ความสนใจในการต่อสู้แบบทีมของสนามกีฬาได้กลายเป็นจุดสนใจอย่างรวดเร็ว แต่สำหรับฝ่ายตรงข้ามของทีมชเร็ก สนามกีฬาเลือกที่จะเก็บเป็นความลับอย่างเคร่งครัด เมื่อการเดิมพันเปิดขึ้นการเดิมพันผลแพ้ชนะก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง หลังจากทราบข่าววู่ปิงจิงก็อยากเข้าร่วมแต่ถังซานก็ห้ามไม่ให้ร่วมวางเดิมพันโดยเด็ดขาด ถังซานมีเหตุผลของตัวเองเขาไม่ต้องการให้พวกพ้องคุ้นเคยกับการทำกำไรผ่านการพนัน นิสัยเล่นการพนันดังกล่าวไม่สามารถให้เกิดขึ้นได้ ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อพวกเขาวางเดิมพันจำนวนเดิมพันก็จะสูงเกินไปและเป็นเรื่องง่ายที่จะดึงดูดความสนใจจากเจ้าหน้าที่ของสนามกีฬา หากชนะครั้งแรกก็จะมีครั้งที่สองตามมาและจำนวนเดิมพันจะมากขึ้นเรื่อยๆ หากไม่สามารถควบคุมความต้องการของตัวเองได้ เป็นไปได้มากว่าจะตกเป็นเป้าหมายของสนามกีฬา จุดประสงค์ของพวกเขาคือเพื่อให้ได้มาซึ่งสถานะชนชั้นสูง ไม่ใช่เพื่อให้ได้มาซึ่งความมั่งคั่งและการผจญภัยที่นี่ วู่ปิงจิงประสบความสำเร็จในการชักชวนถังซานให้เข้าร่วมการต่อสู้รอบถัดไป แต่ก่อนที่พวกเขาจะออกมาพวกเขายังทิ้งเหรียญธาตุที่ได้รับมาก่อนหน้าทั้งหมดไว้ในหุบเขาสีทอง แถมยังบอกกับผู้หญิงเผ่าอสูรจิ้งจอกแดงด้วยว่า ถ้าพวกเขาไม่กลับมาพวกเขาจะยกเหรียญทั้งหมดให้กับนายกเทศมนตรี ถึงทุกคนจะมองว่าเป็นรางไม่ดีที่จะปักธงแบบนี้ แต่นี่ก็เป็นเจตจำนงของพวกเขา เมื่อมาที่สนามกีฬาอีกครั้งทีมชเร็กยังคงเข้ามาอย่างเปิดเผย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเคยชินกับสถานที่นองเลือดแห่งนี้แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนึกถึงฉากในการต่อสู้รอบที่แล้ว วู่ปิงจิง เฉินจื่อเฉิง และกู่ลี่ที่โดนโจมตีอย่างหนัก ล้วนมีความฝังใจอยู่บ้าง เมื่อคืนถังซานได้นำข่าวกลับมาโดยรู้ว่าคู่ต่อสู้ของพวกเขาเป็นอย่างไรในวันนี้ การต่อสู้รอบที่ 5 ของวันนี้ไม่ง่ายเลย คู่ต่อสู้ที่พวกเขาเผชิญในวันนี้พูดได้คำเดียวว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมาก ข่าวที่ถังซานได้มาจากอสูรวานรชโลมเลือด คู่ต่อสู้ของพวกเขาคือทีมอสูรพยัคฆ์ และคู่ต่อสู้ทั้งห้าเป็นเผ่าอสูรพยัคฆ์ทั้งหมด อสูรพยัคฆ์เป็นราชาแห่งอสูรดุร้าย ในบรรดาเผ่าอสูรเผ่าอสูรพยัคฆ์นั้นมีพลังมหาศาลตามธรรมชาติ จักรพรรดิพยัคฆ์ขาวเป็นหนึ่งในขุมพลังระดับแนวหน้าของเผ่าอสูรมาโดยตลอด ซึ่งมันปกครองเผ่าอสูรพยัคฆ์ทั้งหมด และในสายอสูรพยัคฆ์ทองยังมีผู้แข็งแกร่งมาก นอกจากนี้สายย่อยทั้งหมดของเผ่าอสูรพยัคฆ์ล้วนแต่แข็งแกร่ง ไม่ว่าเผ่าอสูรพยัคฆ์จะอ่อนแอเพียงใด ก็ไม่มีสายเลือดที่ต่ำกว่าอันดับ3 วันนี้คู่ต่อสู้ของพวกเขาคืออสูรพยัคฆ์และความเป็นไปได้ที่ทีมอสูรพยัคฆ์จะมีอสูรพยัคฆ์ทองนั้นน้อยมาก อสูรพยัคฆ์ทองมีสถานะสูงส่งพวกมันจะไม่เข้าร่วมการต่อสู้เช่นการต่อสู้ในสนามกีฬา เพราะผู้ชมส่วนมากล้วนเป็นชนชั้นสูง แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าคู่ต่อสู้ของพวกเขาจะต้องแข็งแกร่งมาก และความแข็งแกร่งจะไม่ด้อยไปกว่าทีมอสูรนักดาบก่อนหน้า หากพิจารณาตามคุณลักษณะของอสูรพยัคฆ์ ถังซานก็ได้เตรียมกลยุทธ์และกำหนดเป้าหมายของเขาแล้ว เมื่อพวกเขามาถึงสนามกีฬายังไม่ค่ำและท้องฟ้าภายนอกยังสว่างมากแต่ถนนก็พลุกพล่านไปด้วยผู้คน ใช่แล้วผู้คนที่ว่าเหล่านั้นพวกเขาทั้งหมดเป็นมนุษย์ พวกเขาต่างตั้งตารอการมาถึงของการต่อสู้รอบนี้เมื่อเดินผ่านไปหัวข้อสนทนาเกือบทั้งหมดที่พวกเขาได้ยินล้วนเกี่ยวกับทีมชเรกของพวกเขา ทีมชเรกในปัจจุบันเป็นดั่งแสงสว่างของมนุษยชาติ นี่เป็นแรงผลักดันและยังเป็นแรงกดดันด้วย พี่ไปวันนี้จะได้ใช้รูปแบบวงเวทแบบที่3แล้วนะครับ ถังซานกล่าวกับติงไป ดวงตาของติงไปเป็นประกายทันทีถังซานไม่เคยปล่อยให้เขาใช้รูปแบบที่3มาก่อน สถานการณ์ในการต่อสู้รอบที่แล้วก็เช่นกัน เนื่องจากเมื่อใช้รูปแบบที่3รูปแบบบันไดสู่นิพพานจะไม่สามารถใช้งานได้ เนื่องจากมีความขัดแย้งเกิดขึ้นส่วนหนึ่ง ไม่มีปัญหา ณ สนามกีฬา พิธีกรอยู่ภายใต้ลำแสงที่สาดส่องลงมา โอ้โห วันนี้เต็มอีกวันแล้ว ข้าเชื่อว่าท่านผู้มีเกียรติหลายท่านมาชมการต่อสู้ของทีมชเรกเพื่อดูว่าพวกเขาจะไปต่อได้หรือไม่ ทีมนี้สร้างปาฏิหาริย์มาหลายครั้ง เมื่อใดก็ตามที่เรารู้สึกว่าพวกเขาจะไม่สามารถต่อสู้ได้ แต่พวกเขาก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้และก้าวต่อไปได้เสมอ โดยใช้วิธีการที่รุนแรงเช่นยิงหัวเพื่อเดินหน้าต่อไป วันนี้พวกเขาจะเจอคู่ต่อสู้แบบไหนนั้น จะเปิดเผยให้ทุกท่านได้เห็นณบัดนี้ทุกท่านนี่คือทีมที่ชนะการต่อสู้มาแล้ว5รอบ และไม่ได้ปรากฏตัวในสนามกีฬาของเรามาสักพักแล้ว แต่เมื่อ3วันที่แล้วพวกเขากลับมา พวกเขาพักอยู่ในสนามกีฬาและพวกเขาไม่รู้ว่าใครเป็นคู่ต่อสู้ของวันนี้ แต่ข้าเชื่อว่าทีมนี้น่าจะเป็นปราการที่ทีมชเรกไม่สามารถผ่านได้ ในการเผชิญกับความแข็งแกร่งเช่นนี้ ทักษะทั้งหมดของพวกเขาเป็นเพียงเสือกระดาษเท่านั้น การเดิมพันผลแพ้ชนะยังเปิดอยู่ เราจะเปิดจนถึงนาทีสุดท้ายก่อนจะเริ่มการต่อสู้ และสำหรับท่านที่ชื่นชอบการเดิมพันเวลาก็เริ่มเดิมพันได้ เวลาของวันนี้จะเริ่มที่3 นาที ทุกท่านเรามาลองทายกันว่าวันนี้จะใช้เวลานานแค่ไหน ส่วนตัวข้าวางเดิมพันไว้แล้วสำหรับมนุษย์เล็กจ้อยเช่นนี้ข้าให้ไม่เกิน6 นาที ฮือทุกท่านเองคงสามารถจินตนาการได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อฟังคำพูดของพิธีกรก็มีเสียงหัวเราะดังลั่นที่อัฒจันทร์ทันที รีบลงไปมุดหัวอยู่ริมทะเลเลยไป พิธีกรกล่าวอย่างดูถูก ทะเลมีดีอะไรกินนางเงือกทุกวันงั้นหรือไม่ละข้ามีทางเลือกที่ดีกว่านั้น เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้งเห็นได้ชัดว่าชื่อเสียงเรื่องนี้ของพิธีกรไม่ค่อยดีนัก อย่าพูดมากนับถอยหลังเริ่ม เวลาเดิมพัน10 นาทีสุดท้ายผ่านไปอย่างรวดเร็วซึ่งหมายความว่าการต่อสู้แบบทีมกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ประตูใหญ่2 บานค่อยๆเลื่อนขึ้นและสมาชิกทั้ง5ของทีมชเรกก็เข้ามาอย่างรวดเร็ว แม้ว่าพวกเขาจะสวมหน้ากากทั้งหมด แต่ก็ยังสามารถเห็นได้จากรูปร่างว่าหัวหน้าทีมชเรกไม่ได้เปลี่ยนตัว และก็ยังเป็น5คนเดิมยิ่งไปกว่านั้นดูเหมือนว่าบาดแผลจะหายดีแล้ว หัวหน้าทีมเทพยิงหัวชเรกที่เคยเผาไม่เลือดยังคงยืนอยู่แถวหน้าและดูเหมือนว่าพลังชีวิตที่เคยใช้ไปก่อนหน้านี้จะได้รับการฟื้นฟู แน่นอนว่ายังมีสมบัติล้ำค่าที่ช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตและเสริมความแข็งแกร่งให้กับรากฐานได้ แต่แน่นอนว่าพวกมันมูลค่าสูงมาก นี่คือเหตุผลที่ถังซานบอกอสูรวานรชโลมเลือดว่าพวกเขาน่าจะใช้เงินจำนวนมากเพื่อฟื้นฟูตัวเอง สำหรับมนุษย์ที่มาชมการต่อสู้การได้เห็นทีมชเรกครบทีมก็ทำให้พวกเขาตื่นเต้นมากเช่นกัน และจำนวนคนที่มาดูการต่อสู้ในวันนี้มีมากกว่ารอบที่แล้วถึง1 ใน 3 อย่างไรก็ตามเมื่อสายตาของผู้ชมหันไปที่ประตูอีกบาน พวกเขาอดกลั้นหายใจไม่ได้ คู่ต่อสู้ของทีมชเรกทั้ง5ตัวล้วนแข็งแกร่ง ด้วยความสูง 2.5 เมตรและร่างกายที่แข็งแรง คุณลักษณะที่ชัดเจนที่สุดของพวกมันที่มีเหมือนกันคือรอยสักขนาดใหญ่บนหน้าผาก ผมของพวกมันเป็นสีดำเช่นเดียวกับรอยสักที่หน้าผาก และบนแขนด้านนอกมีขนสีดำแซมด้วยจุดสีน้ำตาลเหลืองประปราย อสูรพยัคฆ์ เผ่าอสูรพยัคฆ์มีสายเลือดกึ่งอันดับสองมีเพียงเผ่าเดียว นั่นคือเผ่าอสูรพยัคฆ์ทมิฬ เผ่าอสูรพยัคฆ์ที่เรียกว่าเผ่าอสูรพยัคฆ์ทมิฬ เป็นเผ่าที่ไม่ค่อยอยู่รวมกันเป็นฝูง พวกมันเชี่ยวชาญการควบคุมธาตุมืดและทรงพลัง ซึ่งตรงกันข้ามกับเผ่าอสูรพยัคฆ์ทองและเผ่าอสูรพยัคฆ์ขาวชั้นสูงที่เชี่ยวชาญการควบคุมธาตุแสง ซึ่งสายของอสูรพยัคฆ์ทมิฬไม่มีจักรพรรดิอสูร ดังนั้นจึงสามารถเข้าร่วมการต่อสู้ได้ และมันไม่ได้อยู่ในสายเลือดหลักของอสูรพยัคฆ์ อย่างไรก็ตามนี่ไม่ได้หมายความว่าอสูรพยัคฆ์ทมิฬไม่แข็งแกร่ง ตรงกันข้ามพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งอย่างที่สุดในหมู่อสูรพยัคฆ์ แม้ว่าพลังสายเลือดจะไม่ดีเท่าเผ่าอสูรพยัคฆ์ทอง แต่ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนักและข้อโต้แย้งเรื่องสายเลือดกึ่งอันดับสองก็มาจากประเด็นนี้ บทที่ 323 รูปแบบวงเวทที่ 3 เนื่องจากการถูกกดขี่ของเผ่าอสูรพยัคฆ์ทมิฬ พวกมันจึงมักปรากฏในสนามกีฬาเนื่องจากเผ่าอสูรพยัคฆ์ทมิฬไม่จัดอยู่ในชนชั้นสูง พวกมันจึงถูกกดขี่จากเผ่าอสูรพยัคฆ์ทอง และด้วยเหตุนี้ยังส่งผลให้พวกมันไม่พอใจและก้าวร้าวมากขึ้น วันนี้ทีมชเรกกำลังเผชิญหน้ากับทีมอสูรพยัคฆ์ทมิฬ ซึ่งในทีมนั้นมีระดับ 9 1 ตัวและระดับ 8 4 ตัว พวกมันมีดวงตาสีม่วงเข้มดวงตาของพวกมันเย็นชาและดุร้าย เมื่อมองดูสมาชิกในทีมชเรกทั้ง 5 ที่ตัวเล็กกว่าพวกมันมาก และรู้สึกเหมือนพวกมันกำลังเลือกเป้าหมาย ทุกท่านเห็นหรือยังตอนนี้ทุกท่านคงรู้แล้วว่าทำไมข้าถึงบอกว่าข้าเดิมพันในเซต6 นาที มันชัดเจนมากเพราะคู่ต่อสู้ที่ทีมชเรกจะเผชิญในวันนี้คือราชาแห่งอสูรดุร้ายที่เย็นชา โหดเหี้ยมและทรงพลังอย่างยิ่ง นี่คือทีมอสูรพยัคฆ์ทมิฬจริงๆแล้วถือว่าข้ามองโลกในแง่ดีมาก ที่เดิมพันว่าทีมอสูรพยัคฆ์ทมิฬจะชนะได้ภายใน 6 นาที เพราะต่อให้ใช้ทักษะมากแค่ไหนก็ไม่มีโอกาสหากเผชิญกับความแข็งแกร่งสมบูรณ์แบบเช่นนี้ ทำให้ทักษะของทีมชเรกแทบมองไม่เห็น ผู้ชมที่เป็นมนุษย์บนอัฒจันทร์อดไม่ได้ที่จะกลั้นหายใจในเวลานี้ พิธีกรพูดถูกอสูรพยัคฆ์ทมิฬแข็งแกร่งมาก ในบรรดาอสูรพยัคฆ์ทมิฬทั้ง 5 ยังมีระดับ 9 อีกด้วย ทีมนี้เคยเข้าร่วมการต่อสู้แบบทีมมาก่อนและชนะ 5 รอบติดต่อกัน ทุกครั้งพวกมันจะฉีกฝ่ายตรงข้ามอย่างไร้ความปราณี และพวกมันยังเป็นที่รู้จักในฐานะ ทีมต่อสู้แบบทีมที่มีโอกาสสูงที่จะได้รับสถานะชนชั้นสูงจากชัยชนะติดต่อกัน 10 รอบและมีชื่อเสียงโด่งดัง ซึ่งคาดไม่ถึงว่าคู่ต่อสู้รอบที่ 5 ของทีมชเรกมันจะเป็นทีมนี้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่พวกเขาไม่ได้สังเกตคือการแสดงออกของสมาชิกในทีมชเรก แน่นอนว่าไม่สามารถมองดวงตาได้ชัดเจนจากระยะไกลเพราะพวกเขาสวมหน้ากาก ในเวลานี้ดวงตาของวู่ปิงจิง กู่ลี่ ติงไปและเฉินจื่อเฉิงในตอนแรกต่างก็ประหลาดใจ จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็เหลือบมองถังซานโดยสัญชาตญาณ เหตุผลง่ายมากเพราะเมื่อวานเมื่อรู้ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นอสูรพยัคฆ์ ถังซานบอกพวกเขาระหว่างการวิเคราะห์คู่ต่อสู้ว่า วันนี้ในทีมอสูรพยัคฆ์ทั้ง5ตัวต้องมีอสูรพยัคฆ์ทมิฬอย่างน้อยหนึ่งตัวเป็นกำลังหลัก และตอนนี้สถานการณ์ในอีกด้านหนึ่งได้พิสูจน์สิ่งที่ถังซานพูด และการเตรียมกลยุทธ์เมื่อวานนี้หลายๆอย่างมุ่งเป้าไปที่อสูรพยัคฆ์ทมิฬโดยเฉพาะ แล้วอสูรพยัคฆ์ทมิฬรับมือง่ายไหม คำตอบคือไม่และยากมากที่จะรับมือ แค่อสูรพยัคฆ์ทมิฬตัวเดียวไม่เพียงแต่มีร่างกายอันทรงพลังเท่านั้น แต่ยังเชี่ยวชาญการโจมตีด้วยธาตุมืดอีกด้วย ซึ่งการโจมตีด้วยธาตุมืดมีฤทธิ์กัดกร่อนอย่างมาก และระดับจิตวิญญาณของมันก็ทรงพลัง การที่สามารถใช้ทักษะธาตุมืดต่างๆได้แสดงว่าการโจมตีระยะกลางก็ค่อนข้างน่ากลัวเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่ต่อสู้ยังเป็นระดับ9จึงกล่าวได้ว่าเผ่าของราชาแห่งอสูรดุร้ายไม่มีข้อบกพร่อง ถ้าไม่ใช่เพราะมีการดำรงอยู่ของจักรพรรดิอสูรในสายของพวกมัน ใครจะเป็นผู้ปกครองที่แท้จริงของเผ่าอสูรพยัคฆ์ เมื่อพูดถึงปัญหาปัญหาเดียวของทีมอสูรพยัคฆ์ทมิฬก็คือ สติปัญญาของมันแย่กว่าอสูรพยัคฆ์ทองมาก ทั้งสองฝ่ายเตรียมตัว เสียงของพิธีกรดังขึ้น ทีมชเรกติงไปนำรูปแบบวงเวทออกมาแล้วกระตุ้นอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นออร่าสีทองจางๆสายหนึ่งตกลงมาบนพื้นกลายเป็นรูปแบบวงเวทและเปล่งออร่าสีทองออกมา แล้วดวงตาของทั้งห้าคนในทีมชเรกก็เริ่มสว่างขึ้น แตกต่างจากรูปแบบทั้งสองที่พวกเขาเคยใช้มาก่อน หลังจากที่รูปแบบนี้ถูกกระตุ้น มีลวดลายสีทองปรากฏขึ้นใต้ฝ่าเท้าของพวกเขา และมันปล่อยออร่าพุ่งขึ้นด้านบน พวกเขาทั้งห้าคนเข้าแถวโดยมีวู่ปิงจิงยืนอยู่ด้านหน้าสุด ถังซานอันดับสองติงไปอันดับสามกู่ลี่อันดับสี่และเฉินจื่อเฉิงเป็นอันดับห้าซึ่งเป็นคนสุดท้าย ในเวลานี้อสูรพยัคฆ์ทมิฬทั้งห้าที่อยู่ตรงข้ามก็ลุกขึ้นพร้อมกับกระแสลมสีดำ ในทันทีที่กระแสลมสีดำก่อตัวหนาแน่นทำให้เหนือหัวของพวกมันมีเมฆสีดำกลุ่มใหญ่ และเสียงอันน่าสะพรึงกลัวก็ดังก้องอยู่ในอากาศ ภายใต้เมฆดำธาตุมืดในสนามกีฬาทั้งหมดก็ก่อตัวขึ้นในทันที เขตแดนความตายสีดำ นี่คือทักษะพิเศษของเผ่าที่ทรงพลัง ภายในเขตแดนความเข้มข้นของธาตุมืดจะเพิ่มขึ้น ฐานการฝึกฝนที่แตกต่างกันจะมีระดับการพัฒนาที่แตกต่างกันในเขตแดนนี้ ในขณะนี้เขตแดนความตายสีดำที่แสดงโดยอสูรพยัคฆ์ทมิฬทั้งห้าซึ่งมีระดับ8ขึ้นไปทำให้สภาพแวดล้อมโดยรอบมืดลงอย่างน้อย 30% หรือมากกว่า ที่สำคัญกว่านั้นในเขตแดนความตายสีดำพลังต่อสู้โดยรวมของอสูรพยัคฆ์ทมิฬจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก นี่เป็นสถานที่อันตราย ปัญหาเดียวคือพื้นที่ครอบคลุมของเขตแดนความตายสีดำนี้มีจำกัด โดยเขตแดนมีระยะหวังผลจากอสูรพยัคฆ์ที่แสดงโดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 30 เมตรเท่านั้น ยิ่งกว่านั้นมันสิ้นเปลืองพลังสายเลือดอย่างมากเพื่อคงสภาพเขตแดนนี้ หากเผชิญหน้ากับอสูรพยัคฆ์ทมิฬในเขตแดนความตายสีดำ สิ่งแรกที่ควรทำคือหนีออกจากสนามรบ เพราะการต่อสู้กับอสูรพยัคฆ์ทมิฬในเขตแดนความตายสีดำ ไม่ต่างจากการรนหาที่ตาย แต่ที่นี่คือสนามกีฬาและสนามกีฬามีพื้นที่จำกัดดังนั้นมันคงไม่สามารถไปไกลกว่านี้ได้แล้ว สำหรับทีมอสูรพยัคฆ์ทมิฬทักษะนี้เหมาะที่สุดในการต่อสู้ นี่คือเหตุผลที่ทีมอสูรพยัคฆ์ทมิฬได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในทีมที่น่าจะชนะได้10รอบติดต่อกันมากที่สุด ด้วยเขตแดนความตายสีดำทำให้พวกมันแทบจะไร้เทียมทานในสนามกีฬา เมื่อกระแสลมก่อตัวเป็นเมฆดำทะมึนบนท้องฟ้า ทีมชเรกดูตัวเล็กมากภายใต้แรงกดดันมหาศาลของฝั่งตรงข้าม แต่พวกเขายังยืนอย่างมั่นคงภายใต้ลวดลายสีทองที่ได้จากรูปแบบวงเวทใต้ฝ่าเท้าของพวกเขา ซึ่งยืนเรียงกันเป็นแถวตอนเรียงเดี่ยวและไม่เคยปรากฏมาก่อน เริ่ม พิธีกรตะโกนและประกาศเริ่มการต่อสู้ อสูรพยัคฆ์ทมิฬทั้งห้าเปล่งเสียงคำรามสู่ท้องฟ้าพร้อมกัน เสียงคำรามของอสูรพยัคฆ์ทมิฬดังก้องไปทั่วสนามกีฬา ทำให้ผู้ชมจำนวนมากรู้สึกเจ็บปวดและอ่อนแอ นี่คือแรงกดดันของราชาแห่งอสูรดุร้าย อสูรพยัคฆ์ทมิฬทั้งห้าถูกปกคลุมด้วยเขตแดนความตายสีดำ และตรงไปที่ทีมชเรกเพื่อจู่โจม ในเวลาเดียวกันออร่าอันน่าสะพรึงกลัวของธาตุมืดก็เพิ่มขึ้นในชั่วพริบตา จนทำให้เกิดออร่าสีม่วงดำรอบๆตัวของพวกมัน ลุย ถังซานตะโกนเสียงดัง ทันใดนั้นสมาชิกทั้งห้าคนในทีมชเรกต่างก็ปะทุออร่าที่ต่างกัน ร่างกายของวู่ปิงจิงเป็นสีขาวถังซานเป็นสีน้ำเงินติงไปเป็นสีขาวกู่ลี่เป็นสีขาวจางๆที่บิดเบี้ยว และเฉินจื่อเฉิงเป็นสีทอง ความผันผวนของพลังงานที่เกิดจากพลังสายเลือดทั้งห้าแบบพุ่งไปข้างหน้าและพวกมันทั้งหมดรวมเข้ากับร่างของวู่ปิงจิงที่เป็นผู้นำ ออร่าสีขาวบนร่างของวู่ปิงจิงเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินน้ำแข็งทันที และออร่าสีน้ำเงินในดวงตาของเขาชัดเจนยิ่งขึ้น ดวงตาของเขาก็เหมือนกับคริสตัลสีน้ำเงินสองอัน และออร่าบนร่างกายก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน ในเวลานี้วู่ปิงจิงรู้สึกเพียงว่าพลังงานที่ส่งมาจากทางด้านหลังของเขาถูกรวมเข้ากับพลังสายเลือดของเขาอย่างสมบูรณ์ หลังจากการเปลี่ยนแปลงและการกรอง พลังสายเลือดขนาดใหญ่ราวกับแม่น้ำแยงซี ได้เพิ่มฐานการฝึกฝนของเขาในทันที ยิ่งไปกว่านั้นแม้แต่พลังจิตวิญญาณก็แข็งแกร่งขึ้น ส่งผลให้การรับรู้พุ่งสูงเขายังรู้สึกว่าเขาได้มาถึงคอขวดของระดับ9แล้วในเวลานี้ ราวกับว่าเขาสัมผัสถึงการเรียกร้องของอีกโลกหนึ่ง รูปแบบวงเวทชุดที่3 5ประสานรวมหนึ่ง เหตุผลที่เพิ่งใช้รูปแบบนี้ในการต่อสู้ครั้งนี้ก็เพราะฐานการฝึกฝนของติงไปกับกู่ลี่ก่อนหน้านี้อ่อนแอเกินไป และบางส่วนไม่สามารถผสานได้เมื่อใช้รูปแบบนี้ มีโอกาสมากที่รูปแบบจะล้มเหลว แต่ครั้งนี้ด้วยการพัฒนาของทุกคน เช่นเลือดของวู่ปิงจิงได้ถูกปรับให้เหมาะสมและสามารถรวมพลังที่มาจากรูปแบบนี้ได้ดีขึ้น และนี่เป็นครั้งแรกที่รูปแบบนี้ปรากฏตัวในสนามรบ ภายใต้กระบวนการของรูปแบบวงเวท5ประสานรวมหนึ่ง พลังของทั้ง5คนถูกรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียว แม้ว่าจะไม่ใช่การซ้อนทับที่แท้จริง แต่ก็สามารถรวมพลังสายเลือดส่วนใหญ่ของคนทั้งห้าได้ชั่วคราวและพัฒนาพลังของวู่ปิงจิง แน่นอนว่าถ้าเป็นถังซานที่อยู่ข้างหน้าสุด มันต้องต่างออกไปแต่เขาเชื่อว่าวู่ปิงจิงที่ยกระดับการควบคุมธาตุน้ำแข็งให้อยู่ในระดับที่ค่อนข้างดี ก็สามารถควบคุมได้เช่นกันและที่สำคัญก็คือสิ่งนี้มีความสำคัญต่อการฝึกฝนของพวกพ้องมาก